สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะทำการวัดขดลวดนะครับ ว่าที่เราได้ต่อในตอนที่แล้วถูกต้องหรือไม่ครับ การวัดตรงนี้นะครับเป็นการวัดที่สวิตช์เบอร์หนึ่งสีเขียวกับสวิตช์เบอร์สองสีเหลือง การวัดตรงนี้จะเป็นการวัดขดสตาร์ทขดที่สองได้ แปดสิบสามจุดหก โอห์มถือว่าถูกต้องครับ การวัดโอห์มตรงนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันมีโอห์มเท่าไหร่ เพราะแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะเอาแบบคร่าวๆเอานะครับ โดยการจะวัดแบบว่าเพิ่มขด ถ้าเพิ่มขดเนี่ยโอห์มจะต้องได้สูงขึ้น ถ้าได้โอห์มได้สูงขึ้น เพราะมันเป็นการวัดรวมขดก็แสดงว่าดีครับ ถูกต้อง ในกรณีที่เราวัดอันนี้เป็นการต่อที่มันมีการขาดถึงสองเส้น ดังนั้นถ้าเราวัดได้ถูกต้องก็จริง แต่ถ้าเกิดเปิดแล้วมันไม่ทำงาน พัดลมไม่ทำงานนะครับ เราก็จะต้องทำการสลับขั้วนะครับ สลับขั้วที่เราต่อไว้ เพราะอาจจะเป็นการกลับขั้วกันก็ได้ครับ แต่ว่าได้ถูกต้องนะครับ สำหรับ IMARFLEX ก็สีเขียวสวิตช์เบอร์หนึ่ง สีเหลืองก็สวิตช์เบอร์สอง สีแดงก็สวิตช์เบอร์สามครับ จากนั้นผมจะจับไว้ที่สวิตช์เบอร์สองกับสวิตช์เบอร์สามได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง โอห์ม ก็ถือว่าถูกต้องครับ ส่วนใครไม่รู้ว่าสตาร์ทกดสตาร์ทที่หนึ่ง กดสตาร์ทที่สอง กดสตาร์ทที่สาม แล้วก็กด run เป็นอย่างไรนะครับ ตรงท้ายวิดีโอนะครับจะพาเข้าไปดู การต่อวงจรคิดว่าน่าจะถูกต้องเนื่องจากในตอนที่เราแล้วมานั้นมันได้ทำการวัดแล้วขาดอยู่ที่ขดสตาร์ทขดที่สองนะครับ ตอนนี้สตาร์ทขดที่สองวัดแล้วไม่ขาดแล้วนะครับ คือคือสายสีเขียวกับสายสีเหลืองนั่นเองครับ สายสีเขียวกับสายสีเหลืองนั้นมันขาดอยู่นะครับ แต่วัดแล้วตอนนี้ได้ไม่ขาดนะครับ ได้แปดสิบโอห์ม แสดงว่า แสดงว่าเราต่อถูกต้องแล้วนะครับ แต่อาจจะกลับขั้วนะครับ จากนั้นผมก็จะทีบสายคีบไปที่ขั้ว capacitor นะครับ ขั้ว capacitor ก็จะมีสายสองเส้นมาต่ออยู่ แต่รุ่นนี้แปลกครับก็ใช้สายสีเทาหมด ดังนั้นผมก็เลยต้องไม่รู้ว่าสายไหนคือสาย run และสายสตาร์ทนะครับ ใช้สายคีบเนื่องจากสายมันสั้นนะครับ ใช้สายคีบต่อสายมิเตอร์ให้ยาวขึ้นแค่นั้นเองครับ คีบไว้ที่ขั้ว capacitor ขั้วหนึ่งนะครับ จากนั้นมาวัดตรงนี้ก็ได้ร้อยได้เท่าไหร่ครับ ประมาณสิบเมกะโอห์มนะครับ ได้ค่าระดับเมกะโอห์มนี่ก็แสดงว่าขดลวดขาดแล้วครับ ส่วนสายที่เราจับอยู่ที่ขั้ว capacitor นั้นจะเป็นสาย run นะครับ กับสายสตาร์ท เราก็ไม่รู้ว่าสายเส้นไหนเป็นสาย run และสายเส้นไหนเป็นสายสตาร์ท เนื่องจากมันใช้สีเดียวกันคือสายสีเทา แต่สรุปได้ว่ามีการขาดแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าขั้ว capacitor นั้นเป็นสาย run แล้วเรามาจับกับสวิตช์เบอร์หนึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นการวัดสามขดรวมกัน ก็คือขด run กดสตาร์ทขดที่สามและกดสตาร์ทขดที่สองรวมกัน แต่ถ้าหากว่าขั้ว capacitor ตรงนั้นที่เราจับเป็นสายสตาร์ท การวัดกับสายสีเขียวจุดนี้ก็จะเป็นการวัดกดสตาร์ทขดที่หนึ่งนั่นเองครับ อันนี้สี่สิบเมกะโอห์มก็แสดงว่าขาดไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าขาดที่ขดใดอีกนะครับ แสดงว่าการต่อของเราขณะต่อไปทำการสะกิดโดนหรืออะไรมันนะครับ เนื่องจากสายมันมีการบอบช้ำอยู่แล้ว มันก็เกิดการขาดขึ้นมาอย่างง่ายดายอีกนะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการพันขดลวดที่ขาดไปนี้อีกขดหนึ่งครับ ผมจะทำการสลับสายคีบนะครับ ไปคีบที่ขั้ว capacitor อีกขั้วหนึ่ง เนื่องจากเราก็ไม่ทราบนะครับว่าขดที่เราวัดนี่คือขดใด การจะไปต่อเราก็ไม่รู้ว่ามันเสียที่ขดใดนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องย้ายสายคีบนะครับ ผมจะทำการย้ายสายคีบที่ขั้ว capacitor เพื่อให้ทราบขดใดจะได้ทำการหาขดที่ขาดได้ถูกต้อง และต่อได้รวดเร็วนะครับ ผมจะทำการย้ายสายคีบนะครับ การย้ายสายคีบเพื่อจะให้รู้ว่ามันขาดที่ขดใดนะครับ การรู้ว่ามันขาดที่ขดใดจะทำให้ง่ายต่อการต่อนะครับ แล้วก็เป็นการเช็คว่าเราต่อถูกต้องด้วยหรือไม่ ผมจะได้ย้ายผมย้ายไปอีกขั้วหนึ่งของ capacitor แล้วนะครับ หรือขั้ว C นะครับ ย้ายไปแล้วนะครับ จากนั้นก็มาจับที่ สวิตช์เบอร์หนึ่ง ได้ สองร้อยยี่สิบสอง โอห์ม แสดงว่าขดนี้เป็นขดสตาร์ท ขดสตาร์ทขดที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมวัดอยู่นะครับ ก็คือขดสตาร์ทขดที่หนึ่ง นั่นหมายความว่าขั้ว capacitor ที่เรากำลังที่เราจับอยู่นั้นเป็นสายสตาร์ทนั่นเองครับ ขั้ว capacitor ที่ว่าเราจับนะครับ ที่เราย้ายมานี้นะครับ เป็นสายสตาร์ทแน่นอนแล้วนะครับ เราจับที่สายสีเขียวขึ้น สองร้อยยี่สิบสอง โอห์ม เราก็สันนิษฐานได้เลยครับว่าเป็นสตาร์ทขดที่หนึ่ง สตาร์ทขดหนึ่งดีไม่ขาดครับ ส่วนใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายนะครับผมจะพาไปดูวงจรนะครับ เราจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ครับ ให้จับไว้ที่ขั้ว capacitor เป็นหลัก ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าขั้วที่เราจับอยู่เป็นสายสตาร์ท จากนั้นย้ายมาที่สวิตช์เบอร์สอง สายสีเหลือง เป็นการวัดสตาร์ทขดที่หนึ่งและสตาร์ทขดที่สองรวมกันได้ สามร้อยห้า โอห์มครับ อ่า เป็นการวัดสองขดรวมกัน เป็นการวัดเพิ่มขด การวัดเพิ่มขดจะต้องได้โอห์มที่สูงขึ้น ถ้าวัดได้โอห์มที่สูงขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเราต่อถูกทางครับ และไม่มีการช็อตข้ามขดแต่อย่างใดด้วยนะครับ เป็นการเช็คสุขภาพของมอเตอร์ไปในตัวครับ ในตอนบทแรกๆนะครับ สตาร์ทขดที่สองขาดนะครับ เมื่อเราต่อแล้วตอนนี้ไม่ขาดแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะมาวัดที่สายสวิตช์เบอร์สาม ซึ่งเป็นสายสีแดง การวัดจุดนี้ก็จะเป็นการวัดสตาร์ทขดที่หนึ่ง สตาร์ทขดที่สอง แล้วก็สตาร์ทขดที่สาม ทั้งหมดสามขดรวมกันได้ สี่ร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด โอห์ม เป็นการวัดโอห์มที่เพิ่มขึ้นแสดงว่าถูกต้องครับ การต่อไม่มีการผิดพลาดใดๆครับ แล้วเราก็ยังทราบได้ว่าสตาร์ทขดที่หนึ่ง สตาร์ทขดที่สอง แล้วก็สตาร์ทขดที่สามไม่ขาดนะครับ ทั้งสามขดนี้เราก็รู้เลยนะครับว่าไม่ขาดนะครับ นั่นก็แสดงว่าขด run ซึ่งเป็นขดสุดท้ายขาดแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะย้ายสายสีแดงมิเตอร์นะครับ ไปจิ้มที่ สายไฟ เอ ซี นะครับ ที่เข้ามาจ้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วออกมาเป็นสายสีดำ แล้วก็ออกเป็นสายสีขาว แล้วก็ออกเป็นสายสีเทาไปจ้ำอยู่ที่ขั้ว capacitor อีกขั้วนะครับ ซึ่งเป็นสาย run นั่นเองนะครับ ก็ใช้สีเทาเหมือนกัน เมื่อเราจับตรงนี้ปรากฏว่าไม่ได้โอห์มเลยครับ การวัดจุดนี้ก็เป็นการเปรียบเสมือนเป็นการวัดคร่อม C นั่นเองนะครับ เป็นการวัดทั้งสี่ขดรวมกัน ก็คือสตาร์ทขดที่หนึ่ง สตาร์ทขดที่สอง สตาร์ทขดที่สาม แล้วก็ขด run ปรากฏว่าวัดไม่ขึ้น แสดงว่าขาดที่ขด run แน่นอนครับ ในตอนแรกเราไม่ได้ขาดในที่ขด run แต่เนื่องจากเราไปต่อขดลวดมีการกระเทือนทำให้ขด run ขาดไปด้วย ดังนั้นเราจะต้องตามหาขด run และต่อให้ได้ ถ้าต่อได้ก็เป็นนั้นว่าสำเร็จ แต่ถ้าต่อไม่ได้ก็เป็นนั้นว่าซ่อมไม่ได้นั่นเองครับ จากนั้นผมจะลองวัดคร่อม C นะครับ วัดคร่อม C ก็คือการวัดที่
วัด คล่อม C เลย
ตะกี้นี่แหละครับ ที่วัดที่สาย run ที่ที่จ้ำกันตะกี้นะครับ
มีจอแดง ยี่สิบสี่เมกะโอห์ม
อันนี้เป็นการวัดคร่อม C นะครับ ได้ประมาณสามสิบ
แสดงว่าขดลวดขาดไปแล้วครับ
เมกะโอห์มนะครับ เป็นเมกะโอห์มนะครับ แล้วก็วัดไม่ขึ้นด้วยครับ บางครั้งวัดขึ้น บางวันวัดไม่ขึ้น เป็นค่าวัดได้ค่าระดับเมกะโอห์ม ถ้าได้ระดับเมกะโอห์มนี่แสดงว่ามันขาดไปแล้วนะครับ แสดงว่ามี ขดลวดขาดอยู่แน่นอนนะครับ เพราะการวัด COM C จะเป็นการวัดขดลวดทั้งสี่ขดรวมกัน คือขดสตาร์ทขดที่หนึ่งสตาร์ทขดที่สองสตาร์ทขดที่สามแล้วก็ขด run ทั้งสี่ขดรวมกัน ทั้งสี่ขดจะทำการต่ออนุกรมกัน ถ้าขาดขดใดขดหนึ่งก็จะวัดไม่ขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้ผมก็จะพาไปดูนะครับ วงจรที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ repair mcu blogspot dot com หรือทำการ Copy ไปก็ได้ครับ หรือจะคลิกลิงก์เลยก็ได้ครับทำการ Copy แล้วก็ เพจลงไปตรงนี้นะครับ วางลงไปนะครับ จากนั้นก็กด Enter จากนั้นก็คลิกคำว่าซ่อมครับ เสร็จแล้วก็คลิกแท็บนะครับ ลากลงมาที่หมวดพัดลมครับ เข้ามาที่หมวดพัดลมครับ จากนั้นก็ลากคลิกแท็บลากลงมาอีกครับ ตามตัวอักษรนะครับ เรียงตามตัวอักษร วงจรจะอยู่ด้านล่างหน่อยครับ ก็จะมีวงจรโตชิบ้า วงจรโปรเทคนะครับ วงจรฮาตาริ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูวงจรในนี้ได้เลยครับ คลิกไปที่ฮาตาริก็ได้ครับ เพราะว่ามีคนใช้เยอะอันนี้เข้ามาก็จะมีวิดีโอนะครับ แล้วก็จะมีวงจรนะครับ จะมีวงจรให้ดูนะครับ แล้วก็สามารถดูวงจรในนี้นะครับ ก็จะเข้าใจเรื่องขดสตาร์ทที่หนึ่งสตาร์ทที่สองสตาร์ทที่สามแล้วก็ขด run ขด run หรือขดมอเตอร์นะครับ ขดมอเตอร์หลักหรือขด run นั่นเองครับ ขดลวดมอเตอร์หลักหรือขด run นะครับ และจุดนี้ก็จะมีข้อมูลให้อ่านนะครับ มีข้อมูลให้อ่านเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะต้องไปหาขดลวดที่ขาดและทำการต่อนะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ